มนาโปโหติขันติโก ผู้มีความอดทนย่อมเป็นที่ชอบใจของบุคคลอื่นนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาไหว้หลวงพ่อเพชร มีชัย หลวงพ่อเพชรมีชัยเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยหล่อด้วยสำริด มีขนาดหน้าตักกว้าง สามสิบหก นิ้ว เดิมชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อวัดมหาธาตุ หลวงพ่อเพชรมีชัยสร้างมาตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหารหลวงพ่อเพชรมีชัย ภายในวัด มหาธาตุ วัดนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ วัด พระมหาธาตุ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ เป็นวัดสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ปัจจุบันวัด มหาธาตุมีพระราชพัชรธรรมเมธี ลักษณะกิติยาโน ปริยัติธรรมเก้าประโยคเป็นเจ้าอาวาส เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินดู พระเจดีย์ ด้านหลังของพระอุโบสถ พระเจดีย์มีความสูงถึงสี่วา ข้างในเป็นที่บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เยจิตตังสัญญเมตสันติ โมกขันติมาลพันธนา ซึ่งแปลความหมายว่า ผู้ใดระวางแล้วซึ่งจิต ผู้นั้น จะพ้นจากบ่วงแห่งมารนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่นะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมากราบหลวงพ่อเพชรมีชัย วัดมหาธาตุ พระอารามหลวง โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้